สวัสดีครับผมเฮียเบิ้ล Nac Drone นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะครับผมส่งท้ายปีเก่านะครับเป็น มีโดรนเอ็กต้านะครับลำนี้สวยเลยนะครับผมหัวกะโหลกฝาครอบสีขาวนะครับผมตัด ส้มนะครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ชนิดใหม่นะครับผมเป็น X9 พัดนะครับซึ่งรับแรงยกได้ดีมากเลยนะครับเป็นใบพัดขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ลมนุ่มนะครับใส่ถังบรรจุยา 25 ลิตรนะครับ หัวพ่นยา 9 หัวพ่นนะฮะ 9 หัวพ่นยาเลยนะครับผมราคาเปิดตัวนะครับผมอยู่ที่ ตัวนี้ มีโดรนเอ็กต้า 235,000 นะครับผมที่จะได้ไปก็จะมีเครื่องชาร์จ 1 ตัวนะครับผมพร้อมแบตเตอรี่นะครับผม14 เซลล์นะจ๊ะ นะครับผมรีโมท แบบมีหน้าจอเรียบร้อยนะครับผม ไม่ต้องไปซื้อโทรศัพท์มาหนีบแล้วนะครับตัวนี้จบอยู่ที่235,000นะครับแต่ถ้าจะเอาชุดใหญ่ไฟกระพริบที่ออกงานเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ก็จะมีแบตเตอรี่ 4 ก้อนเครื่องชาร์จไฟบ้าน 1 เครื่องปั่นไฟ 8.5 กิโลนะครับอีก1ตัวนี้คือชุดออกพร้อมรับงานเลยนะครับผมจะแถมชุดผสมยาชุดใหม่ให้ด้วยนะครับตัวนี้จบอยู่ที่ 312,500 นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะเอาตัวนี้ไป รีวิวอีกนะครับว่า มันประหยัดพลังงานยังไงนะครับเคลื่อนย้ายง่ายแบบไหนเอ้ามาอีกลำหนึ่งเลยค่ะตัวนี้เป็นมีโดรนนะครับผมนี้ราคาเบาๆนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 145,000 บาทนะครับผมสิ่งที่จะได้ก็คือนะครับผมก็จะมีเครื่องชาร์จ1ตัวแบตเตอรี่1ก้อนนะครับผมนะฮะ อยู่ที่ราคา 145,000 นะครับผมนะครับถ้าจะเอาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับแบตเตอรี่6ก้อนนะครับผมเครื่องชาร์จ1เครื่องปั่นไฟ1ตัวนี้จบอยู่ที่ 121,500 นะครับสำหรับมีโดรนนะครับผมตัวนี้ออกงานได้เลยนะครับอ้าวถัดออกมาอีกนะครับผมตัวนี้เป็นสีส้มแล้วนะครับผมเป็น Easy 3นะครับผมเป็น Easy 3 ตัวนี้เป็นบอร์ด V7 แล้วนะครับผมนะครับซึ่งพัฒนาขึ้นก็คือมี GPS 2 ดวงแล้วนะครับรับดาวเทียมได้เยอะขึ้นนะครับผมนะครับเป็นมอเตอร์ X9 พัดนะครับผมอ๋อเป็น X9 นะครับ ตัวนี้นะครับผม กินแบตได้ทุกชนิดเลยนะครับผมถ้าเป็นมอเตอร์พวกตระกูล X9 นะครับจะกินแบต12 เซลล์ 14 เซลล์ได้หมดนะครับตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 195,000 นะครับสิ่งที่จะได้ก็คือมีแบตเตอรี่คู่ตัว1เครื่อง1ก้อนเนาะแล้วก็เครื่องชาร์จนะครับผมนะฮะ แล้วก็รีโมทที่มีหน้าจอนะครับผมทุกลำของเรานะครับก็จะมีประกันซ่อมฟรีให้ทุกลำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใบ ขึ้นทะเบียนการบินให้2ท่านนะครับแต่ถ้าจะเอาชุดใหญ่เลยแบตเตอรี่6ก้อนพร้อมกับเครื่องปั่นไฟอีก1เครื่องนะครับราคาจบอยู่ที่ 271,500 นะครับผมนะครับราคานี้สวยๆเลยนะครับผมมีชุดเรดาร์กันชนหน้าเรดาร์พื้นอะไรครบทุกอย่างนะครับ อ้าวมาเจอพี่ใหญ่ของเรานะครับผมนะฮะ มาลำนี้นะครับผมบิ๊กเบิ้มเลยนะครับ ลมนุ่มนวลนะครับผม25 ลิตรนะครับ Easy 4นะครับผมมาพร้อมกับชุดหัวพ่นยา9หัวพ่นยานะครับผมควบคุมลมได้ดี GPS 2 ดวงนะครับผมนะฮะแล้วก็พร้อมเรดาร์กันชนหน้าเรดาร์พื้นนะครับผม smart pump 2ตัวเลยนะครับตัวนี้อัดเต็มสูบนะครับผมลมนุ่มมากนะฮะ ถังบรรจุน้ำ25 ลิตรนะครับตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 295,000 นะครับสิ่งที่จะได้มาก็ในราคา 295,000 ก็จะมี แบตเตอรี่1ก้อน เครื่องชาร์จไฟบ้านอีก1แถมเครื่องปั่นไฟให้อีก1ตัวด้วยนะครับแต่ถ้าจะเอาครบชุดเลยนะครับผม นะฮะ ถ้าจะเอาครบชุดเลยแบตเตอรี่4ก้อนพร้อมบินเลยนะครับผมราคาจบอยู่ที่ 350,000นะครับตัวนี้ ราคาสวยๆเลยนะครับผมตอนนี้เราโชว์มา4รุ่นเลยนะครับผมตัวนี้ ฮะถ้าจะเล่น ก็มีให้เลือกทั้ง25 ลิตร17 ลิตรนะครับผมตัวนี้เรา11 ลิตรเราไม่ค่อยได้ขายแล้วนะครับเพราะว่ามัน เปลืองแบตเตอรี่กว่าพวก17ลิตรขึ้นมานะครับแล้วก็25ลิตรอย่างนี้เนาะเราชูมอเตอร์ตัวนี้เป็นตระกูล X9 หมดเลยนะครับผม เห็นไหมทุกลำของเรา เป็นมอเตอร์ X9 ทุกลำนะครับตอนนี้นะครับแถม มีโดรน X9 ของเราก็จะเป็นมอเตอร์ X9 พัดซึ่งลูกใหญ่กว่า ขึ้นไปอีกนะครับผมตัวนี้นะครับจะประหยัดพลังงานประหยัดกระแสแล้วก็กำลังยกเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็ใครสนใจนะครับผมนะฮะเข้ามาติดต่อสอบถามได้ตลอดนะครับผมที่หน้าเพจหรือโทรศัพท์ที่ทิ้งเอาไว้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ไป ลองดู มีโดรน X9 ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเอาไปทดสอบบินว่าแบตเตอรี่1ก้อนจะบรรจุน้ำได้ กี่ลิตรนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูครับผม อ้าวนะครับผมตอนนี้มาหน้างานแล้วนะครับเดี๋ยวมา test ลำ25 ลิตรนะครับผมตัวมีโดรน Extra นะครับว่าแบตเตอรี่1ก้อนนะครับผม จะจุน้ำได้สักกี่ลิตรนะครับที่เรามา test กันครั้งที่แล้วก็ น้ำ25 ลิตรนะครับผมแบตเตอรี่1ก้อนบินไปนะครับแบตไม่หมดนะครับผมกลับมาชาร์จได้11นาทีเต็มนะครับรอบนี้จะมาขอเติมน้ำครั้งละ20 ลิตรนะครับผม2ครั้งดูนะครับว่าแบตจะเตือนสัก1รอบไหมครับผมดูนะครับว่ามันจะอึดขนาดไหนครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ทดสอบอีตัวนี้เลยนะครับผมเพิ่งได้รับโดรนมาวันนี้นะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับผมแบตเตอรี่1ก้อนนะครับผมพร้อมกับน้ำ20 ลิตรนะครับผมนะฮะ โอเคครับผม โอ เคครับ เดี๋ยว แบตใหม่เลย1ก้อนนะครับ อ้าวครับผม เติมนะครับก็เติมอัดเข้าไปอีกนะครับผมให้เต็ม20 ลิตรเลยนะครับผม โอ เคพ่อครับเดี๋ยวไปลองดูนะครับผมว่าจะบินได้ กี่เที่ยวบินนะครับผมนะฮะ ยกได้แบบสบายๆนะครับ นะครับผมตอนนี้ก็ น้ำอย่า20 ลิตรแรกยังไม่หมดนะครับผมตอนนี้แบตเตอรี่บนอากาศนะครับผมเหลือ 51.3 นะครับผมนะฮะ พร้อมขึ้นบินนะครับถ้าแบตเตอรี่เตือนครั้งแรกเราตั้งอยู่ที่ 48.5 นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้ำในแท้งหมดแล้วลงมาเติมน้ำยาแบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้เป็นใบพัดขนาดใหญ่นะครับผมนะฮะยกน้ำได้สบายๆนะครับควบคุมแรงลมกดยาลงมาได้แบบสวยๆเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาให้ยันน้ำหมดเลยนะครับผม นี่นะครับผมนี้ลงมาเติมนะครับเดี๋ยวมาดูค่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับผมมาดูค่าแบตเตอรี่
Battery voltage 51.7,
อันนี้นะครับผม
51.2.
52.1 นะครับเดี๋ยวเติมน้ำอีก20 ลิตรนะครับเดี๋ยวขึ้นไปเลยนะครับผม อ้าวครับผม อีก เติมไปอีกนะครับเพราะว่าบัวเดียวจะไม่พอนะครับผมเพราะบัวเดียวมันแค่เต็มก็แค่18 ลิตรนะครับผมเดี๋ยวเราเติมให้เต็ม20 ลิตรเลยครับ อีกนิดอีกนิดอีกนิดครับผมยังไม่ถึงยังไม่ถึง นะครับผมโอเค เต็ม20 ลิตรแล้วนะครับ นะฮะ เดี๋ยวไปต่อ โอเคนะครับ ขึ้น รอบ2นะครับผมแบตก้อนเดิมเติมครั้งละ20 ลิตรนะครับ ถือว่า ได้แค่1เที่ยวบินนะครับผมนะฮะถ้าเติมเต็มก็จะได้1เที่ยวบินนะครับแล้วลงมาเติมน้ำนะครับเพราะว่าขึ้นรอบ2มาดูครับ ขึ้นรอบ2เติมครั้งละ20ลิตร20ลิตรตัวนี้ไม่ผ่านเนาะตัวนี้ก็ได้แค่เที่ยวบินเดียวนะครับแนะนำให้ขึ้นแค่เต็ม1เที่ยวบินเนาะนะครับผมจะได้ save แบตเตอรี่ถ้าเติม15ลิตรจะขึ้นได้2เที่ยวบินนะครับผมถ้าเติม20ลิตรหรือ25ลิตรแนะนำให้บินแค่1เที่ยวบินนะครับผมแล้วเอาแบตเตอรี่ลงมาชาร์จนะครับจะชาร์จอยู่แค่ ไม่เกิน15นาทีเต็มนะครับผมแนะนำแบบนี้นะครับจะได้ save แบตเตอรี่นะครับผมถ้ามีแบตเตอรี่4ก้อน พอเลยนะครับในการทำงาน1รอบบินนะครับอันนี้เรามา test ให้ดูกันจะๆเลยนะครับว่าเอ้ยมันไม่ใช่ว่า ฟังอย่างเดียวเนาะเรามา test ด้วยนะครับว่าอันไหนที่มันได้เราบอกได้นะครับอันไหนที่ไม่ได้เราคือบอกไม่ได้นะครับผมอันนี้คือจะได้แค่เติมน้ำ25ลิตรหรือ20ลิตรแนะนำให้แค่1เที่ยวบินแต่ถ้าคุณเติมน้ำไปกับ15ลิตรนะครับได้2เที่ยวบินอันนั้นขึ้นได้นะครับตอนนี้ไม่แนะนำให้ทำนะครับผมเพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่รอบแรกเตือนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องกลับครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมรีวิวนะครับการ test เครื่องของลำ ตัวมีโดรนเอ็กต้าเรานะครับผมเดี๋ยวข้างเครื่องกลับเลยครับผมกลับศูนย์ได้แล้วครับผม สวัสดีจ้า โอเคครับผมหลังจากที่ไปทดสอบมาแล้วนะครับผมสำหรับตัว มีโดรนเอ็กต้านะครับ แบตเตอรี่นะครับผม1ลูกนะครับในต่อเที่ยวบินน้ำเต็ม25ลิตรนะครับลงมานะครับ ขึ้นได้1รอบเนาะ ไม่ขึ้นรอบ2ไม่ได้20ลิตรก็เหมือนกันนะครับผมแต่แบตเตอรี่ไม่ถึงกับหมดนะครับผมก็ยังไม่ถึงกับเตือนรอบแรกด้วยซ้ำไปเท่ากับว่ามันเหมาะกับการบิน20ลิตร25ลิตร1รอบนะครับแล้วเอาลงมาชาร์จจะใช้เวลาชาร์จประมาณ10กว่านาทีแค่นั้นนะครับผมแต่ถ้าคุณใส่15ลิตรนะครับผมคุณไปได้2เที่ยวบินนะครับผมมีประโยชน์สำหรับ นาแปลงยาวๆนะครับผมนะฮะเกิน800เมตรอย่างนี้นะครับ800เมตรไปกับ กิโล6อย่างนี้นะครับผม25ลิตรพอนะครับผมไปกับ ได้สบายๆนะครับผมมีเอาไว้สำหรับใช้ในแปลงนายาวๆอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นแปลงนาไม่ได้ยาวมากนะครับ400เมตรหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมตัว25ลิตรก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับผมเป็นได้ทั้งแปลงเล็กและแปลงใหญ่นะครับผมนะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมที่คนชอบ25ลิตรแล้วก็ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับผมก็แนะนำเป็น มีโดรนเอ็กต้าครับผมนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าจะมารีวิวตัวอื่นต่อนะครับผมขอบคุณครับผมที่เข้ามาติดตามช่อง เฮียเบิ้ลแน็กโดนนะครับผมสวัสดีครับ อ้าวเดี๋ยวมาดูตัวลำ25 ลิตรนะครับ Easy 4นะครับผมเก็บเหลือแค่นี้เองนะครับประมาณเมตรกว่าๆนะครับผมอ้าวเดี๋ยวกลางนะครับผมเดี๋ยวให้ช่างกลางปีกนะครับผมกลางปีกออกนะครับ นะฮะ นะครับผมนะใหญ่เลยนะครับ อ้าวกางแขนพ่นยาออกครับผม นะครับ นี่เนาะ ตัวนี้ใหญ่จริงจัง เห็นไหมครับ นะฮะ
ใจเลย
นะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับผม9หัวพ่นยานะครับผมเก็บกับแป๊บเดียวนะครับทำงานเสร็จเก็บกับ นะครับผมเก็บ ครับผม เรียบร้อยครับนะฮะเป็น Easy 4นะครับผม
เดี๋ยวเฮียอย่าเพิ่งอ่ะ
ครับผมต่อมาเจอกับ Easy 3นะครับผมนะครับตัวนี้ออกมานานแล้วนะครับผมแต่ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับเป็นลำ17 ลิตรนะครับผมเรดาร์กันชนพร้อมนะครับเรดาร์พื้นพร้อมนะครับ จอมีรีโมทนะครับอ้าวกลางนะครับ นะฮะเก็บหัวพ่นยา นะฮะ โอเคแค่นี้นะครับผมยกขึ้นย้ายง่ายไหมนะฮะขนาดกลางแล้วน้ำหนักเบานะครับตัวนี้จะประหยัดพลังงานนะครับผมโอเคครับผมครับเก็บ ครับผมเรียบร้อยนะครับผมขีดที่3ครับ อ้าวครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นมีโดน เอ็กต้านะครับผมนะฮะตัวนี้ราคาเบาๆนะครับผมมาเลยครับผมกางแขนพ่นยานะครับเป็น17ลิตรเหมือนกันนะครับ นะครับผมตัวนี้จะไม่มีเรดาร์พื้นเรดาร์กันชนนะครับแต่สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นราคาเบาๆเลยนะครับผมมาพร้อมกับหัวพ่นยาแบบใต้มอเตอร์นะครับหรือว่าถ้าไม่ชอบเราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นแขนกลางเหมือนพวกรุ่นพี่ๆเขาได้นะครับผม เคลื่อนย้ายง่ายนะครับผมน้ำหนักเบานะครับ17ลิตร เหมือนกันนะครับผมพับเก็บ สะดวกรวดเร็วเลยครับผมนะครับผมอันนี้เป็นมีโดนเอ็กต้านะครับผม อ้าวนะครับผมอันนี้เป็นพระเอกของวันนี้นะครับวันนี้เราจะมาชูตัว มีโดนเอ็กต้านะครับผมนะฮะ สูงนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นตัว25ลิตรนะครับผมมาพร้อมกับมอเตอร์ขนาดใหญ่นะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม X9 Plus นะครับใบพัดขนาดใหญ่มากเลยนะครับผมกินลมได้นุ่มครับอ้าวกลางแขนครับผม นะฮะมาพร้อมกับ หัวพ่นยานะครับผม9หัวพ่นนะครับผม นะฮะ ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับผมไปกลับนะครับผม11 เมตรสบายสบายนะครับผมนะฮะครับโอเคเดี๋ยวพับเก็บนะครับเอาลองเคลื่อนย้ายที่ยกได้ไหวไหมนะครับผม นะครับก็ยังเบากว่าตัว25ลิตร6ใบพัดนะครับผมโอเคครับ โอเคครับ นะฮะตัวนี้เป็นมีโดนเอ็กต้าพัดนะครับผมเป็น4ใบพัด25ลิตรนะครับผม